สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับปิวก็จะมาทำ reaction นะครับเป็นเพลงแพงอ้ายของทางคนลาวนะครับ ก็สำหรับวันนี้ปิวจะมาฟังกันแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่าเพลงที่ปิวนำมานี้นะครับที่มันจะมีความสนุกและความไพเราะขนาดไหนนะครับปิวถึงได้มาทำ reaction เพลงนี้นะครับแล้วก็ สำหรับแฟนเพจ Facebook นะครับปิวขอทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับใครที่อยากไปติดตามเคลื่อนไหวของปิวนะครับไปติดตามได้นะครับตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ไปชมคลิปกันดีกว่าว่าวิดีโอนี้จะมีความสนุกและความมันขนาดไหนนะครับไปติดตามชมคลิปกันเลยไป อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าว่าวิดีโอเนี้ยจะมีความสนุกขนาดไหน
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามา หรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกัน เห็นไอ้อยู่คนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนไอ้คงบ่มีแหละ มันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาดีคือสิดีเนาะฮักอ้ายมันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่พอหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอน้องก็ขอเพียงเธอสินุ่มเนาะแก้มอ้ายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอ้ายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายเองและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
ไม่มีนะ น้องนี่ก็โสดก็โสดมาเป็นปีได้คบกับอายคนนี้ก็คงดีน้องมักที่จิตใจนิสัยดี และมันคงสุขใจได้เป็นสามี อยากหยอกก็ย้านในบ่สน อยากบุญก็ย้านในบ่เว้า เป็นความประสงค์ของสองเฮาอีแม่ก็เอาค่าดองบ่หลาย อยากให้มาถามน้องนั้นบ่ทันมีไผหมดสี่ห้องหัวใจน้องเก็บเอาไว้ให้อ้ายผู้เดียว
คันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
โอ้ยแบกคือ you know แบกคือกะฮักเป็นนำเขาอยู่เด้ถ้าอายได้คบกับเจ้าสัญญาว่าสิบ่เท สิบ่ไปใสสิบ่เปลี่ยนใจสิกอดเอาไว้แบบนี้ทุกคืนผมฮักแท้นั้นไม่ได้ขี้ตัวมาลองคบกับผมโลดถ้าบ่เชื่อความฮักผมมีเหลือๆเก็บเอาไว้เพื่อให้น้องผู้เดียวคันได้ฮักคันได้ฮักอ้ายสิแทง คันได้แพงคันได้แพงอ้ายสิเว้าว่าเป็นจังใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคนตลอดไป
คันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
เป็นอย่างนี้ไหมครับสำหรับคลิปนี้นะครับปิวก็ได้มาดู MV เพลงแพงอ้ายนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ปิวเจอใน TikTok เยอะมากแล้วก็มีความไพเราะมากเพราะว่ามันเหมือนตัวเองกำลังร้องเพลงอยู่ ถ้าฟังเพลงเนี้ยปิวก็เลย ลองมาฟังแล้วก็ทำ reaction ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามและกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้นะครับก็เป็น เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรนะครับต้องคอยติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงและสิฮักแพงน้ น้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน